วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุมสุคนเลยจ้า มาพี่น้องคะไปหาเลาะกันค่ะพี่น้อง มาไปเลาะกับวราพรจ้า เอาบรรยากาศเดินทางให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะ จักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ตามขอบถนนค่ะทุกคนค่ะก็จะมีปลูก ไปทำที่เขาจะเอาไปทำอะไรนะไอ้ทำน้ำตาลค่ะทุกคน ส่วนข้างหน้านี้ก็จะเป็นชองเดเบร ค่ะ คนขานี่เป็นบรรยากาศเส้นทางที่วราพร จะเดินทางค่ะพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวตามไป กับวราพรเนาะจ้าว่าสิพาไปยังเงินไปลุ้นน้ำกันค่ะวราพรเก็บบรรยากาศริมทางฝากทุกคนค่ะ ช่องโกโกลิโก้ก็คือ ปลาฟินหน่อยค่ะพี่น้องค่ะปลาฟินน้อยแดงๆค่ะ สวยงามบ่จ้าแดงเต็มไปหมดเลยจ้าพี่น้อง เบิ่งจ้าเบิ่ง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  แดงเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน สวยงามมากค่ะ บรรยากาศริมทางค่ะทุกคนค่ะ เขาเป็นคนมักเลาะ เมื่อขับรถแล่นผ่านป่า ก็จะ ข้ามไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะ ก็จะหยุดก่อนค่ะ นี่ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง ค่ะทุกคน ค่ะ เหมือนเดิม โอ้ยปลาแหม่คืองามแท้พี่น้อง เป็นตาเฮ็ดเกินดีแท้ เป็นตาเฮ็ดขึ้นดีแท้ พุ่นน่ะ อากาศมื้อนี้แหม่ คือดีแท้จ้ะ สวัสดีค่ะทุกคน กว่าจะถึงเป้าหมาย เอามาพักกินข้าวก่อนค่ะพี่น้องค่ะ มาปิกนิกกันก่อนค่ะ บ่ได้เตรียมมาเองค่ะ ปิกนิกในป่าเพราะคนชอบป่านะทุกคนนะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีค่ะทุกคนนี่ค่ะ ค่ะกินข้าวกันค่ะทุกคนค่ะ มา งามค่ะ อากาศดีโอ้ย สวยมาก อากาศร้อน มีคนมาตกเบ็ดด้วย มาส
อ้าวมาถึงเป้าหมายแล้วค่ะทุกคน คืนนี้ก็จะพักเมืองนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ